อยู่ที่บ่อมงคลฟิชชิ่งปาร์คนะครับ มาหาตกกระพงเล่นดูครับอยากมาเยอะปลาใหญ่นะ ดูไซส์ครับ ดูตัวเลย นี่ไง นี่ไง โดน โดนอีกแล้ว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 ไซส์นี้ไม่ต้องสู้เลย ไซส์นี้ไม่ต้องสู้เลย ไซส์นี้ยกเลย นี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับวันนี้ก็ อยู่ที่บ่อมงคลฟิชชิ่งปาร์คนะครับ มาหาตกกระพงเล่นดูครับ อยากมาเยอะปลาใหญ่นะอยากมาช่วงที่เขาสาดเหยื่อนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็วันอาทิตย์ที่บ่อมงคลเขาก็จะมีการสาดลูกเหยื่อนะครับ ให้ปลาขึ้นมากิน แล้วเราก็จะใช้เหยื่อเนี่ยของเรานะครับเหยื่อใหญ่ๆหน่อยถ้าเบ็ดแข็งๆนิดนึงนะ ก็โยนไปพร้อมลูกเหยื่อนะครับปลามันก็จะมา กัดมันเผลอกัดเรานะครับ ก็อยากเยอะนะอยากเยอะนะพอดีก็เลยลองมาดูครับ แล้วก็เขาทำบ่อใหม่เนี่ยผมไม่ได้มานานแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงไปแล้วบ่อมงคลปรับปรุงเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวก่อนที่เขาจะสาดเหยื่อเราก็ตกเล่นไปก่อนนะของเราเดี๋ยวช่วงพีคของเราคือช่วงที่สาดเหยื่อนะครับ ไปเดี๋ยวรอลุยกันครับ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่เอามานะครับ <coughs> คันปาล์ม MP2 นะครับ แล้วก็รอกอัลฟา1ชุดนะวันนี้ คันหนึ่งก็เอานี้มาแค่3นะเดี๋ยวผมใช้แล้วก็ คันนี้นะที่เดี๋ยวจะเล่น ปลาสาดเหยื่อนะครับ คันเป็น open back นะครับ weight 12 20นะครับ ยาวฟุต 7นะคันนี้เป็นคันน้ำชาผมเล่นนะคันงัดชะโดป่าอะไรเงี้ยคันนี้โหแม่งงานโคตรมันบอกเลย power lift แม่งสุดยอดคันนี้รอกเป็นสติท A นะครับ สายเป็น PE 2นะครับยังไม่ได้ต่อช็อคนะ คันนี้เป็นคันที่ผมชอบมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะ ผมได้มือสองมาถูกมากนะครับ ราคาไปค้นหาเอานะครับ แต่มือสองแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ชอบจริงๆนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ตกเล่นไปพักๆนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอสาดเหยื่อครับ Micro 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 jig เออ โอ้ยเหี้ย micro jig นะครับ เข้าไปในปากเลยตัวนี้ ไม่ได้เอานี่มาอีก นี่ครับ 5 กรัม micro jig โอเคครับ Micro jig เคาะเหมือนปลาทะเลเลยเคาะเร็วๆ เคาะเหมือนตกทะเลเลย เคาะเร็วๆ เฮ้ยปลานิล ปลานิล ปลานิลแดก micro jig ซะ ปลานิลนะครับ ตัวน่าจะตัวสวยเลยตัวนี้ น่าจะมีครึ่งเกือบครึ่งโลนะนี่ดิน สวยจัดเลยตัวนี้โอเคครับนึกว่าปลากระพงนะ ก็เดี๋ยวนี่ครับลองเล่นเดี่ยว ปักนะ ปักวีแบดนะครับ <coughs> นะตัวละ100เนี่ยผมซื้อมาจากงานทิปอีเมื่อวานนะครับ ก็นี่นะกล่องมัน ปลั๊กตัวเล็กๆนะผมอยากได้ปลั๊กตัวเล็กมานานแล้วเมื่อวานไปเดินเจอก็เลยลองเล่นดูครับ ลองดูว่าจะโดนเคาะโดนปลาไหม นะ ไปครับไป
จัดหนักไว
ทำไมอ่ะ
จับอย่างเงี้ยถนัดไว
เจ้ากระสุน7อ่ะ มันลอกเบอร์พันด้วยเปล่าตัวนั้นอะ เวส07มันเบอร์พันป่ะ มันก็ต้องเตี้ยกว่าดิ ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันเบอร์2000อะ เฮ้ยโดน แล้วยัดเข้วีแบดกูสัตว์ออกผลงานแล้ว
มีแบทตัวนั้นอ่ะ
เออ ออกผลงานแล้ววีแบดกู เล่นนานๆหน่อย นานๆจะกัดทิ้ง ไปวิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งยอมเลย โอ้โห ตรงนี้แล้วจุดเกิดเหตุ ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยเอาไหมล่ะถ้าไม่เอาถ้าเอาผมก็ไม่ปล่อยไง โอเค
จางไม่เอาเหรอ
ด้วยผมไม่เอาอยู่แล้ว
ตีมา
ขอบคุณครับครับ ปักวีแบดนะนี่ซื้อมาที่งาน TFE นะครับเมื่อวานไปเดินเล่นงานมานะ ตัวละ100ครับซื้อมาลองเคาะดูนะตัวเล็กๆงี้อยากได้ปลั๊กเล็กๆงี้พอดี โอเคครับดูกัน เฮ้ยโดนอีกแล้ว จานมีแบท มีแบท ไอ้เหี้ย
โดนแล้วแย่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมากัดอยู่ข้างหน้าเลยเอ้ยมันจะวิ่งเข้านี่
ใช่มันเต็มปากดึงไปเลยบ้างหรือว่ากัดแรงวะ
ดึงมันบึ้ดไปเลยเออดูดิเดี๋ยวเข้าอยู่ในปากมีแบท
เข้าเลยเนี่ย
ดึงหาครีมก่อนลืมมาหยิบครีมมา มาหมาช่วงเย็นมีครีมไหม
เฮ้ยคีมเลยเหรอ
ยืมครีมมาเลย
มายิ่งคีมไปเลย คีมไปไหน
ครับ ขอบคุณครับเจ้ายืมรีบมานี่ครับกับ นี่ กับ วีแบดนะโอ้โหนี่ เหยื่อ วีแบดที่ซื้อมานะครับ จากงาน TFE นะ ซื้อมาลองเล่นดูนะใช้ดีอยู่นะครับ action ถือว่า ใช้ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมปลดเดียก่อนครับแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อ ลูกพี่เดี๋ยวเตรียมของเลยเดี๋ยวเตรียมเอาเปลี่ยนกันก่อน
ไม่เหยื่ออะไร
พี่ใช้กันแลนเนี่ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนละ ฮะ สายยกไก่เสือใหญ่ผมมี
ยังไงหักไปแล้ว ไม่ใช่กันอะไรหน่อยนี่
นะครับ ได้เวลาสาดเหยื่อนะ สาดเหยื่อเราก็จะลุย เบรกแน่นๆ มาแล้วนะ ที่มงคลวันนี้ครับ นี่เป็นวันอาทิตย์ ช็อคใหญ่ๆ เหยื่อใหญ่ๆ
สายมีสายเล็กครับตกแรงไม่ได้
เฮ้ยสายเล็กไม่ดีนะ
เดี๋ยวสายเล็กหมดสายสายเล็ก
รอก่อนมาแล้ว
ผิดว่ะ
เด็ดเข้กระชากไปเลยเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง โดน โอ้โห
โดน
ตาหลบมานี่เอามา มาเข้าแพ้ โทษครับ สายใครทิ้งไว้อยู่อะ
ยกคันสูงแล้ว
ยกกันยกกัน เดี๋ยวไม่ได้ครีมมาอีกผมยกที่เบิ้ลของครับ
ครีมครีมอยู่โต๊ะเดี๋ยวไปเอาออก
เฮ้ยเบาดิแน่
ไปเดี๋ยว
จานไม่เล่นเหรอ
ระวังระวังข้างหลัง ไปงั้นออกไป
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลย <laughs> เดี๋ยวลืมหยิบ มาแรก
อ๋อรออยู่รออยู่
รออยู่รออยู่
เออ
โอ้โหลากไปเลยอุ้ยโทษครับ
ใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นนะครับ พี่ตัดเปล่า ต้องตัดแล้วแหละ หลุดแล้ว เดี๋ยวพี่ตาม
ไปตามไป
ไม่โยกพี่นะครับ
โดนอีกแล้ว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 โอ้ปลานิลใหญ่
เกี่ยวด้วยกัน
เด็ดแค่เกี่ยวปลานิลใหญ่ สายนี้ไม่ต้องสู้เลย สายนี้ไม่ต้องสู้เลย สายนี้ยกเลย
ผมยกขึ้นมาไม่ได้ตัวที่ตอน
สายนี้ยกเลย สายนี้ไม่ต้องสู้เลย
เลยครับ
ไป สายนี้ไม่ต้องสู้เลย ตามไปไหม
อีกแล้วพี่ โอ้ยพี่โอ้ย
อุ้ยเฮียติด
ผมดูก่อน
พลาดแล้ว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 
วิ่งปี๊ดแน่เลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
นี่ไง ขวาขวาขวายกยกก่อนยกก่อนยกก่อน
ยกไม่ได้ยกไม่ได้ดิติดด้วยเนี่ย
นี่มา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 นี่ออกแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่
เดี๋ยวลูก
มึงจาน
เอา
ยกคันยกคันยกคัน
เดี๋ยวเปิดหน้าห้องก่อนลูกแล้วเราจะ
ตัวนี้ใหญ่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อันนี้ ดูไซส์ครับ ดูตัวเลย ตัวนี้มันใหญ่มากนะ
ไม่รู้กี่โล
น่าจะไซส์5ได้ไหม ไป ลุยต่อลุยต่อ ไซส์5จะไซส์6จะไซส์10มาเหอะ งัดหมดอ่ะ
เดี๋ยวตีแล้วต่อเลย หมดแล้ว
อ้าวโดน นี่มานี่ก็ได้มานี่ก็ได้มานี่
เอา
อุ้ยโอเค
หลังนะหลังนะ
ไปแล้ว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  นี่มานี่
ตาลตาลจะมือไม่ตาล
เฮ้ยเฮียเอ้ย ระวังนะ แต่แกอยู่ไหนเนี่ย ก็มา นี่ก็เย็นมากเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านแล้ว ตรงนี้ก็ปลากัด เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ค่อยช่วงเช้าๆบ่ายๆไม่ค่อยดีนะมาถึงก็ สายนะ
สายก็ไม่กัด
สายก็ไม่กัดนะนั่งคุยกันซะมากกว่านะว่าดีช่วงตอน เย็นๆหน่อยนะครับ
นอนแล้วตื่นมา ประมาณ10 นาที
นอน ลมมันเย็นนะก็เลยนอนเอาวันนี้ครับก็เดี๋ยวจะกลับแล้วก็ถือว่า มาประเดิมที่บ่อมงคลนะตั้งแต่เขาทำใหม่เรายังไม่ได้มาเลยนะ เขาขุดบ่อใหม่อะไรใหม่นะครับ ทำ บ่อใหม่อะไรใหม่ตรงนี้นะเราก็มาตอนนั้นเรามาเขายังไม่ทำอุ้ยเฮียแม่งดึงไปเลย
เดี๋ยวลองมาปิดคลิปก่อนนะ มีพลังปลายฟูลิใช่ป่ะ
ไปก็ ไปครับเก็บของกลับบ้านกันดีกว่านะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ไป กลับดีกว่าเรา ก็จบไปนะครับสำหรับบ่อมงคลวันนี้นะก็ถือว่าวันนี้ปลากัดไม่ค่อยดีนะสำหรับวันนี้ผมมานะครับวันอื่นเห็นเขาบอกกัดกันดีนะ ก็มีขาประจำพวกที่มาด้วยกันเนี่ยเขามาทุกอาทิตย์เขาบอกว่ากัดดีทุกอาทิตย์แหละแต่อาทิตย์นี้ไม่ค่อยดีนะครับก็ผมไม่แปลกใจนะมันไม่ดีก็เพราะว่าผมมานะมันเลยไม่ดี <laughs> อยากเล่นนะครับก็ถือว่ากัดไม่ดีก็ยังกัดนะครับก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับนะวันนี้ก็อาศัย มาคุยมานั่งเล่นอะไรเงี้ยครับคุยกับพวกเพื่อนฝูงนะก็มานอนด้วยนะลมมันเย็นมากเลยนะครับแล้วก็เลยนอนเลยก็ตื่นมาก็ เลยมารอสาดเหยื่อนะครับตกไปแค่ช่วงเช้านิดเดียวนะครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะ โอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย